ณ โรงเรียนบ้านหนองประดู่ ตอนอาจารย์จริยธรรม นี่คืออาจารย์ที่มาจากกรุงเทพนะครับ ชื่อสมศักดิ์ใจสิงห์นะครับ ผู้ที่มีจริยธรรมในตัวสูงมากครับ
เฮ้ยจานมาแล้วจานมาแล้ว เอานักเรียนทำความเคารพ
เด็กๆขึ้นห้องเรียนได้แล้ว
ณ บ้านหนองประดู่ นักเรียนทุกคนกำลังตั้งใจรออาจารย์ที่เดินทางจากกรุงเทพ นามว่าอาจารย์สมศักดิ์ใจสิงห์ เพื่อที่จะมาสอนเพื่อให้วิทยาทานแก่นักเรียนต่างจังหวัดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานสมศักดิ์มาเว้ยอ่านักเรียนทำความเคารพ
ครับ ผมชื่ออาจารย์สมศักดิ์นะครับ ผมมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาสอนให้นักเรียนทุกคนได้รู้ว่าจริยธรรมที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อให้ดูนะครับว่าผมชื่ออะไร ก็ได้รู้จักชื่ออาจารย์ไปแล้วทุกคนแล้วนะครับ ต่อไปให้นักเรียนทุกคนแนะนำตัวแต่ละคนนะครับ ว่าชื่ออะไรกันบ้างอ่าเริ่มจากคนนี้กันครับ
ชื่อบอยครับ
ชื่อจริงอะครับ
พงศักดิ์ครับผม
นามสกุล
ตีสินครับ
โอเคครับเอาต่อไปครับ
ผมชื่อต่อยครับ ต่อยพิพัฒน์พงศ์ครับ
ครับ อ่าคนต่อไป
ต้อยครับ อนุรักษ์ครับ
ครับ
ผมชื่อเกียมครับวสินทร์ครับ
ครับ
คชาชัยครับโตครับ
ครับ
ก๊อตครับอภิเชษฐ์
ครับ อ่า คราวนี้เราก็จะรู้จักกันทุกคนแล้วนะครับ ต่อไปผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมนะครับ ว่าจริยธรรมนั้นหมายความว่ายังไงนะครับ ดูตามกระดานนะครับ นี่นะครับ จริยธรรมหมายความว่าการทำความดีหรือว่าการที่ช่วยเหลือผู้อื่นครับ ก็คือทำความดีเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือพ่อแม่หรือว่าเราทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยสังคมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าครับ
ครับ ถ้าเราทำความดีแล้วเราจะได้อะไรครับ
อ่าถ้าเราทำความดีเราก็เหมือนกันที่เราจะตอบแทนบุญคุณของสังคมหรือว่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อว่าการทำความดีก็เหมือนกับที่เราไปช่วยเหลือหรือว่าเรามีเหตุเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ ก็มีคนช่วยช่วยเหลือเราก็คือความดีอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อขอบคุณครับอาจารย์
แล้วจริยธรรมนี่เอ่อสามารถทำในในรูปแบบไหนบ้างครับ
ก็ได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกทำนะครับ การทำความดีนั้นมีหลายอย่างมาก เช่น การเราช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านหรือว่าช่วยเพื่อนๆที่กำลังเดือดร้อน หรือต่างๆนะครับ
ดูชีวิตแม่งเลยต่อยอะนะ
ใครมีอะไรจะถามไหมครับงั้นเราจะเข้าสู่การเรียนต่อนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นหนังสือที่มาจากกรุงเทพนะครับ ที่ผมไปค้นคว้ามาเพื่อจะมาสอนที่นี่โดยเฉพาะนะครับ อืม ก็เราจะมาดูเกี่ยวกับ ความดีนะครับ ก็คือการที่เราทำอะไรไปคือคือไม่หวังสิ่งตอบแทนของที่ที่เรากระทำไปนะครับ คือไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้การบ้านให้ทุกคนไปทำแล้วพรุ่งทำว่าพรุ่งเนี้ย เราค่อยมาส่งการบ้านว่าเรามีความดีช่วยเหลือพ่อแม่กันยังไง ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็จบการสอนที่นี่ครับ
นักเรียน กลับ
ขอบคุณครับ
เพื่อน วันนี้เลิกเรียนละไปไหนต่อกันดีวะ
ว่าไป เราว่าไปตกปลาดีไหม บ้านเรามีจักรยานอยู่สองคัน
เอ้ย ไอ้เกียมบ้านเรามีคันหนึ่ง
อ่าได้
วัดมีอ่ะไอ้หลังวัดเนี่ย
ผมอยากจะไปแดนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังวัดมันสนุกกว่านะ
เราไปกับก๊อตด้วยเราไปกับก๊อตด้วย
ไอ้นั่นก๊อตไปอ่ะ
กูรู้เราไปกับก๊อตอ่ะเราไปกับก๊อต
เบสเบสไปอ่ะ
แล้วต่อยไปไหนอ่ะ
ขอโทษว่ะเพื่อน เราไปไม่ได้จริง
อ้าว
ต่อยทำไมอย่างเงี้ย
ทำไมทำอย่างเงี้ยเพื่อน
พ่อเราขายของอยู่คนเดียวอ่ะจะให้เราไปกับนายได้ไง
เซ็งเลยเซ็งเลย
เซ็งเลยเซ็ง
มันไม่ครบ
ไงต่อแล้วเนี่ย
พ่อเราขายอยู่คนเดียวอ่ะพ่อเราเหนื่อยคนเดียวอ่ะเราอยากไปช่วยพ่อว่ะ
ต่อย
งั้น
เรา
ต่อยต่อยกันแต่ต่อย
ก็ได้ เออต่อยว่า
ต่อย
อ่างั้นงั้นเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้ตอนส่งงาน
โอเค
เราขอไปช่วยพ่อก่อนดีกว่า
โอเค
โอเคต่อย
เออเรางาน
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อน
ต่อยเจอกัน
เราไปก่อนเราไปก่อนขอไปช่วยพ่อก่อน
ยังไงหวัดดีพ่อด้วย
เดี๋ยวไปเอาจักรยานบ้านกู
โอเค
นี่
อ่างั้นเราก็ไปเที่ยวกัน
ไปไปไปโรงงานวัดนะ
เอองานวัดเฮ้ยเก็บหนังสือด้วยเก็บหนังสือด้วย
หลังจากที่นายต่อย ได้เรียนวิชากับ อาจารย์ ก็ได้เกิด นึกอะไรไม่รู้ครับกลับบ้านมาช่วยพ่อ ของนายต่อย
พ่อ พ่อดีครับ
เอ้าเลิกเรียนเหรอลูก
เพิ่งเลิกเรียนพ่อ วันนี้อาจารย์จากกรุงเทพมาสอนผมด้วยพ่อ
อ้าวเลิกเรียนเป็นไงบ้างล่ะ
โอ้ยสนุกมากเลยอาจารย์มาให้ความรู้มากมายเลยอ่ะพ่อ แล้วพ่อขายเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อพ่อเพิ่งจะออกมาเอง
ขายดีไหมพ่อ
ยังไม่ทันได้ขายเลยลูก
ผมช่วยพ่อ อ่าไม้ละสิบไม้ละสิบข้าวเหนียวห้าบาทหมูย่างหมูย่าง อ้าวข้าวเหนียวสิบบาท หมูไม้ละห้าบาท อ่าหมูไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวห้าบาทครับ โอ้พ่อ ขายได้มั้งยังเนี่ย
อ๋อวันนี้ยังเลยวันนี้ลูกค้าน้อย
ยังขายไม่ได้เลยเหรอพ่อ
ใช่ใช่วันนี้ขายไม่ดีเลย
โหแล้วนี่มันมืดแล้วอะพ่อ
มืดแล้วพ่อก็ว่ามืดแล้วเหมือนกันเนี่ยพ่อง่วงแล้วเนี่ย
แล้วจะมีลูกค้าปะเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวคงจะปิดร้านแล้วล่ะลูกอีกสักพักหนึ่งอ่ะ
งั้นพ่อนอนก่อนดีกว่าผมทำเอง
เออลูกจะอยู่คนเดียวได้เหรอ
ผมทำเองพ่อผมรักพ่ออะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรลูกลูกดูแลร้านแทนพ่อด้วยแล้วกันนะ
ได้พ่อเดี๋ยวผมจัดการเองพ่อพ่อหลับให้สบายพ่อ
ดูเรื่องลูก
สวัสดีพ่อ
เจอกันที่บ้าน
อ้าว หมูไม้สิบบาทข้าวเหนียวห้าบาท
เฮ้ยต่อยเว้ยเฮ้ยต่อยต่อยไอ้ต่อยอะไรวะ เฮ้ยมาหยุดขายอย่างนี้โอ้อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยมาไงกันเนี่ยมาไงเนี่ยเพื่อน
อะไรเนี่ย
อะไร
เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้แดกได้ไม่ได้เนี่ยองค์อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ย
หยุดเลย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 
ไม่นายไปเที่ยวกับเราวะ
โอ้
นี่ร้านร้านพ่อเรานะเว้ย
อย่าไปยุ่งกับต่อยมันเลยต่อยแม่งก่อนต่อยแม่งก่อน
อย่าเล่นดินายอย่าซนดิร้านพ่อเรานะเว้ย
เฮ้ยเล่นไปเลยไปต่อยต่อยหมูขายให้หมดหรอก
ใครจะกินโอ้ยหมูเนี่ย
อ่ะแล้วยังไงอ่ะ
ก็ต่อยตุ๊ดต่อยไม่ไป
เรื่องของเจ้าไอ้ตื่น
จะให้เราไปเที่ยวกับนายได้ยังไง
ก็เรายังไปแล้วต่อยก็ต้องไปต่อยเพื่อ
นายจะให้เราไปเที่ยวกับนายได้ไงพ่อเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อย
เฮ้ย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 อะไรอะต่อย
นายพูดอย่างนี้
เฮ้ย
นายพูดอย่างนี้เหรอฮะ
เฮ้ยต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยต่อยต่อยต่อย
เป็นไงวะ
เฮ้ยนิดหน่อยต่อย
เฮ้ยต่อยทำไมมึงต้องต่อยต้อยวะฮะ
อ้าวนายไม่เป็นเราเลยไม่รู้หรอก
เฮ้ยงั้น
เราไม่ได้ไปเที่ยวเล่นนะเว้ย
โอเคงั้นขอขอโทษไว้ที่พูดจารุนแรง เราก็คิดได้แล้วแหละ เราก็เห็นนายเป็นคนอย่างนี้ ช่วยพ่อแม่ เราหาเรื่องนายเองอ่ะ
อ่าแล้วพวกนายจะไม่ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่ไปแล้วไม่ต้องไปแล้วแหละช่วยเดี๋ยว
เรามาช่วยนาย
นาย
ไม่เข้าใจนายผิดแล้วกัน
โอเค
เหลืออะไรบ้าง
เพราะอาจารย์อาจารย์เขาก็สอนเรามา
อะไรบ้าง
แล้วพรุ่งนี้เราก็ไป พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็ไปต่อ
ไปเอาเอาหมูเอาหมู
ปิ้งครับมา
หมูห้าบาทไอ้หมูสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาท
ครับอุดหนุนนายต่อยนะครับ
กูเป็นนักศึกษา นักล่าปริญญา ใฝ่ฝันขึ้นไปเป็นใหญ่ กูจะรวยนะสิวะ ความรู้กูแน่นหนา กูจะมาเป็นนายเมือง